สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube นะครับหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะวันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานนะ รื้อถอนเปลี่ยนนะฮะ ส้วมนะฮะส้วมเดิมชักโครกเดิมเนี่ยเป็นนั่งยองแบบมีฐานนะฮะหน้างานเป็นทาวน์เฮาส์ อายุค่อนข้างที่จะเก่ามาก 25-30 ปี ลูกค้าบอกมานะของเดิมนะฮะโครงการหรือว่าบ้านเขาใช้เป็นนั่งยองแบบมีฐานลักษณะแบบนี้นะฮะข้อดีของชักโครกที่เป็นนั่งยองแบบมีฐานคืออะไรนะการเตรียมหน้างานสำหรับการติดตั้งนั่งยองแบบมีฐานตัวนี้นะเขาจะเดินวางสลิปท่อนะไว้เหมือนกับชักโครกแทงน้ำทั่วไปนะฮะเพราะอะไรเพราะว่ามันจะแตกต่างจากนั่งยองแบบที่เป็นแบบหลุมอันนั้นจะต้อง ทำหลุมเพื่อที่จะให้สิ่งปฏิกูลมันลงไปก่อนแล้วค่อยปล่อยไปบ่อพักนะแต่ว่าถ้าเป็นนั่งยองแบบมีฐานลักษณะแบบนี้เขาจะปล่อยท่อไว้นะเหมือนกับเราจะติดตั้งชักโครกนั่นแหละแต่ว่าระยะท่อที่เขาเซตเนี่ยท่อน้ำทิ้งมันอยู่ด้านหน้าเขาก็จะเซตห่างจากผนังมาในระดับหนึ่งประมาณ 40 ถึง 50 เซนนะเวลาเราติดตั้งชักโครกแบบมีแท้งเข้าไปนะเราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าชักโครกเนี่ยจะห่างผนังประมาณ 15-20 เซนนะแต่ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับแต่ถ้าจะแก้ให้มันชิดผนังก็สามารถทำได้แต่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเดี๋ยวเราจะรื้อนะฮะแล้วก็มาดูกันว่าหน้างานเป็นแบบไหนยังไงนะครับ นี่นะฮะอย่างที่ผมบอกคือ นั่งยองแบบมีฐานเนี่ยเขาจะเตรียมไว้สำหรับติดตั้งเหมือนชักโครกทั่วไปแต่ว่าเขาจะทำห่างผนังไว้ประมาณ 40-50 เซนนะเพราะอะไรเพราะว่า ท่อน้ำทิ้งเดือยเซรามิกสำหรับนั่งยองแบบมีฐานมันก็จะเดือยเซรามิกชักโครกเหมือนกันแต่ว่ามันจะอยู่ด้านหน้าเห็นไหม มันจะเป็นคล้ายๆเลข9นะก็คือหักมานี่ปึ๊บงอขึ้นแล้วก็เสียบลงมาที่ท่อน้ำทิ้ง4นิ้วนะคราวนี้เวลาเราจะติดชักโครกที่เป็น ชักโครกฝัดแท้งนะฮะ ถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องห่างผนังก็สามารถที่จะติดตั้งได้เลยแต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการให้มันชิดผนัง เหมือนกับระยะ 30.5 เซนทั่วไปก็อาจจะต้องผ่าสกัดพื้นนะฮะ ใส่ท่อเยื้องให้มันอยู่ในระยะที่ 30.5 เซนก็สามารถทำได้แต่ถ้ามันห่างลักษณะแบบนี้ถ้าเราจะเยื้องถอยหลังไป มันจะไม่พ้นในตัวรูตัวนี้ถอยหลังไปมันก็จะเห็นเส้นท่ออะไรท่อพวกนี้มันก็จะไม่สามารถที่จะทำได้นะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะวางเราก็ต้องวางแนวนี้นะแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งได้ปกติเหมือนชักโครก 30.5 เซนทั่วไปเลยนะก็เดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์หน้างานแล้วก็ประกอบติดตั้งพร้อมกับเดินชุดท่อประปาเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะ การใช้งานจะเป็นแบบไหนนะฮะระบบฝัดเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะเปลี่ยนจากนั่งยองมีฐานเป็นชักโครกฝัดแท้งเดี๋ยวรอดูกันครับ โอเคนะฮะหลังจากที่เรารื้อโถมาแล้วก็จะทำการติดชักโครกละสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มเติมคือการเดินท่อเมนประปานะจากก๊อกสนามหรือว่าก๊อกล้างพื้นนะฮะเดินลอยมาไว้ตรงหลักชักโครกเพื่อที่จะเอาระบบน้ำดีเข้าชักโครกแล้วก็เข้ากับสายฉีดชำระก็จะได้เป็นลักษณะนี้เราใช้วิธีเดินลอยนะครับ เดินรอยด้วยท่อ4หุนชั้นความหนาที่ 13.5 ของ SCG แล้วก็ใส่ตัวโอเมก้าล็อกไว้หัวท้ายแล้วก็ตรงนี้นะแล้วก็วางชักโครกเสร็จก็จำเข้ากับตัววาล์วซันว่าก็ถือว่าเรียบร้อยเกี่ยวกับงานระบบประปาจากเมนประปาเข้ามาแท้งชักโครกกับเข้า สายฉีดชำระนะเดี๋ยวต่อไปก็จะเอาชักโครกมาวางติดตั้งแล้วมาดูกันว่าติดตั้งเสร็จแล้วเป็นแบบไหนยังไงนะครับ นะครับหลังจากที่เราวางตัวชักโครกเข้าไปแล้วนะฮะแล้วก็เดินท่อประปาเรียบร้อยชักโครกฐานเล็กลักษณะแบบนี้นะฮะ แนะนำนะฮะเวลาติดตั้งแนะนำให้เจาะน็อตยึด2รูด้านหลังด้านข้างด้วยนะเพื่ออะไรเพื่อความแข็งแรงนะครับเพราะอะไรเพราะว่าฐานชักโครกค่อนข้างที่จะฐานเล็กมากนะฮะถ้าไม่เจาะน็อตยึดหรือว่าถ้าติดตั้งไม่ดีโอกาสที่ชักโครกจะพลิกหรือล้มมีความเป็นไปได้สูงนะแล้วก็วิธีที่ผมแนะนำให้ติดตั้งแนะนำให้ทำคือติดตั้งชักโครกฐานเล็กลักษณะนี้คือให้ทำลักษณะแบบนี้นะ เจาะยึดน็อต2ตัวนะแล้วก็เอาดินสอขีดเป็นรูปฐานชักโครกนะแล้วก็ให้เราผสมปูนยาแนวหรือปูนซีเมนต์ขาวนะผสมให้ได้สัดส่วนที่พอดีนะแล้วก็เอามาวางเป็นรูปฐานชักโครกลักษณะแบบนี้นะไม่แนะนำให้ผสมปูนเยอะๆแล้วก็เอามา โปะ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 แล้วยกชักโครกทับไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นนะครับเพราะว่าแค่นี้นะฮะมันก็สามารถที่จะช่วยยึดความแข็งแรงกับโถได้แล้วรวมกับตัวน็อตที่เราเจาะนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเรา โบกปูนหนาๆเยอะๆเสร็จเอาชักโครกวางอนาคตนะถ้าเราจะรื้อซ่อมนู่นนี่นั่นมันมีความเสี่ยงสูงมากที่ฐานจะแตกตอนที่เราสกัดรื้อออกนะเพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือวางชักโครกให้ตรง center เจาะเรายึดน็อตแล้วก็ขีดเป็นรูปฐานชักโครกเอาปูนซีเมนต์ขาวหรือปูนยาแนวสีขาวเนี่ย ผสมให้ได้สัดส่วนปั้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 นให้กว้างประมาณสัก 1-2 นิ้วนะสูงขึ้นมาสัก 2-3 เซนนะแล้วก็ยกชักโครกเนี่ย กดลงให้ตรง center แล้วก็ยึดน็อตแค่นี้ก็แข็งแรงนะครับโอเคเดี๋ยวเรา วางปูนเสร็จเดี๋ยวเราจะทำการประกอบแล้วก็ติดตั้งเดี๋ยวมาดูกันว่าติดเสร็จแล้วเป็นแบบไหนระบบฝัดการทำงานโอเคไหมนะเดี๋ยวมาดูกันครับโอเคนะครับหลังจากที่เราเดินท่อเรียบร้อยติดตั้งกลับเข้าไปเรียบร้อยยึดน็อตเก็บขอบเรียบร้อยนะก็จะได้หน้างานลักษณะแบบนี้นะเดิมเนี่ยเป็นนั่งยองแบบมีฐานนะลูกค้าเปลี่ยน renovate เป็นชักโครกแบบฝัดแทงเป็นของคอตโต้ใช้น้ำ6 ลิตรระบบ wash down อะไหล่ก็จะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนึงแต่คุณภาพนะเดี๋ยวมาดูระบบการทำงานกันนะฮะ โคร นี่เห็นไหมฮะเป็นการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพของรุ่นนี้จะฝัดแบบนี้นะก็เรียบร้อยนะฮะต่อไปก็เคลียร์ความสะอาดก็รอทำความสะอาดก็ใช้งานได้ปกตินะฮะโอเคนั่งยองแบบมีฐานนะสามารถเปลี่ยนเป็นชักโครกแบบฝัดลักษณะแบบนี้ได้นะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ